หนึ่งในนักเตะ rookie หรือหน้าใหม่ที่เขย่าพรีเมียร์ลีกในช่วงต้นฤดูกาลนี้ในระดับรุนแรงต้องยกให้กับทาริก แลมตี้ แบ็คขวาที่จะอายุครบ 20 ในวันที่ 30 กันยายนนี้ทำผลงานร้อนแรงมากๆตรงกันข้ามกับรูปร่างที่เล็กกระทัดรัดสูงเพียงแค่ 164 เซนติเมตรเท่านั้น พื้นฐานของการเป็นนักฟุตบอลอาชีพอย่างหนึ่งคือรูปร่าง โค้ชบางคนจะปฏิเสธพวกตัวเล็กทันทีอย่างไม่มีเงื่อนไขอื่นต่อให้เก่งกาจแค่ไหนก็ถูกมองข้าม ฟุตบอลเป็นเกมที่ต้องใช้การปะทะอย่างหนักยิ่งสไตล์แบบอังกฤษที่ต้องงัดร่างกายที่ใหญ่และแข็งแกร่งเข้ามาช่วยฉะนั้นใครตัวเล็กแทบจะหมดอนาคตทันที มีแข้งหลายคนถูกเมินมาแล้วสมัยเป็นวัยรุ่นตัวเล็กเกินไปต้องจำยอมย้ายไปอยู่ที่อื่น แลมตี้เองก็ประสบปัญหาอุปสรรคเช่นกันด้วยความที่รูปร่างเล็กกว่าเพื่อนร่วมเดียวกันอย่างชัดเจนแม้จะเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจอีกทั้งแสดงให้เห็นถึงพละกำลังอันเหลือเฟือวิ่งพล่านทั้งเกมได้อย่างสบายๆก็ตาม อย่างไรก็ตามโจวานนี่กาโลแมวมองชั้นนำที่ทำงานให้บริษัทเอเย่นต์แห่งหนึ่งประทับใจแลมตี้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นจึงทำการเก็บข้อมูลและรายละเอียดทุกอย่างเอาไว้เชื่อว่าไอ้หนูรายนี้มีอนาคตแน่นอน ที่สำคัญได้เบอร์โทรศัพท์เพื่อติดต่อกลับเอาไว้ด้วย หากว่าไปไม่รอดในอังกฤษเพราะเรื่องรูปร่างนั่นไม่ใช่ปัญหาใหญ่นักสำหรับลีกชั้นนำในยุโรปพร้อมผายมือต้อนรับนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์อยู่แล้ว แลมตี้เกิดที่ออกบริดจ์แถบชานกรุงลอนดอนย่านดังกล่าวเป็นที่รู้กันว่าเต็มไปด้วยสถานที่อันตรายมีอาชญากรรมเกิดขึ้นบ่อยครั้งเช่นเดียวกับยาเสพติดที่ลักลอบแอบเสพและขายกัน แต่ด้วยความหลงใหลในฟุตบอลและคิดว่าหากยึดเป็นอาชีพสำเร็จย่อมสามารถยกระดับชีวิตตัวเขาและครอบครัวให้ดีขึ้นได้อย่างไม่ต้องสงสัย ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวนี้เองที่ผลักดันให้แลมตี้เข้าอะคาเดมี่ของเชลซีตั้งแต่อายุ 8 ขวบจากนั้นค่อยๆพัฒนาตามลำดับ โดยที่เขากังวลใจเกี่ยวกับเรื่องการเจริญเติบโตของร่างกายด้วย ยิ่งตัวเล็กมากเท่าไหร่แลมตี้ก็รู้สึกว่าต้องทำงานหนักมากขึ้นเท่านั้นเพราะต้นทุนด้านรูปร่างไม่มีเลยเขาไต่ขึ้นมาในทีมเยาวชนของเชลซีทุกรุ่นกระทั่งไปเข้าตากัลโลนี่เป็นแมวมองที่รู้จักแลมตี้ดีที่สุดคนหนึ่งเขาเคยเสนอให้กับยูเวนตุสซื้อไปร่วมทีมตั้งแต่อายุน้อยแต่ดีลไม่เกิดขึ้นง่ายๆ อย่างไรก็ตามเกาโลวัย 64 คือแมวมองที่สายตาแหลมคมเคยค้นพบดิดิเย่เดชองและโค้ชมาเกเลเล่สองมิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสมาแล้วเมื่อตอนค้าแข่งกับน้อง หลังจากนั้นยังมีหลายแข้งที่เกาโลเสนอชื่อให้กับสโมสรชั้นนำมากมายไม่ว่าจะเป็นฟิลิปแม็กเซสโยฮันกูกุฟมาติเยอร์แฟลมินีหรือเอ็มบาเนียง กาโลอยู่วงการนี้มา 35 ปีมีนักเตะดาวรุ่งมากมายที่ผ่านสายตาและการกลั่นกรองของเขานอกจากแมวมองที่เคยได้รับบทบาทมาก่อนเขายังเคยนั่งเก้าอี้ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคซึ่งต้องอยู่กับนักเตะทุกวันด้วย ครั้งแรกที่เจอแลมตี้ที่สนามซ้อมของเชลซีเป็นเกมระดับเยาวชนดวลกับอาร์เซนอลเจ้าตัวถึงกับร้องว้าวออกมาดังๆ ตอนนั้นเจ้าหนูตัวน้อยวัยเพียงแค่ 16 ทำให้นึกถึงซามูเอลเอโต้ขึ้นมาทันใดแม้จะเล่นคนละตำแหน่งก็ตาม skill ความเร็วปราดเปรียวล้วนแต่ถอดแบบกันออกมาสะท้อนถึงพรสวรรค์ที่อัดแน่นอยู่ข้างในรอแค่วันปะทุออกมาให้ทุกคนได้เห็นเท่านั้น ผมเห็นซามูเอล เอโต้ครั้งแรกตอนเขาอายุ 14 ในศูนย์ฝึกที่แคเมรูน มันสร้างความประทับใจให้ผมมากๆ ผมถึงกับร้องว้าวออกมา เร็วจัดคล่องสุด ผมร้องว้าวไปหลายครั้งที่เขาโชว์ทีเด็ดให้เห็น ร่างกายอาจไม่แกร่งนักเพราะตัวเล็ก แต่สำหรับแบ็คขวาคงไม่ใช่อุปสรรคนัก เขาแสดงให้เห็นถึงความแตกต่าง เมื่อคุณได้เห็นนักฟุตบอลคนหนึ่ง โชว์ผลงานเช่นนี้ ยังไงก็ต้องหลงไหล แน่นอนกาโลพยายามดึงแลมตี้เข้ามา เพื่อเสนอให้กับสโมสรใหญ่ๆไว้พิจารณา แต่ต้องพยายามอย่างหนัก ก่อนหน้านั้นเคยปิ๊งฟอร์มของอองโตนี่มาซิยาวหรืออันซูฟาตี แต่กลับไม่ได้รับความสนใจเท่าที่ควร กว่าจะมารู้ตัวก็ดังเปรี้ยงปร้างไปแล้ว อย่างไรก็ตามเกาโลไม่อาจโน้มน้าวให้แลมตี้เข้ามาอยู่ในสังกัด จึงได้แต่อวยพรให้เขาโชคดีในอนาคตอันใกล้นี้ แลมตี้ถูกจับตามากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยรูปร่างดูเหมือนจะไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไป ที่สำคัญแฟรงค์ลัมพาร์ดผู้จัดการทีมก็ชื่นชอบซะเหลือเกิน 29 ธันวาคม 2019 แลมตี้มีชื่ออยู่บนม้านั่งสำรองในเกมพรีเมียร์ลีกที่ออกไปเยือนอาร์เซนอล โดยที่ครึ่งแรกรูปเกมไม่ดีเท่าไหร่ เป็นฝ่ายตามหลัง0-1 เปิดฉากครึ่งหลัง แลมพาร์ดปรับจาก 3-4-3 มาเป็น 4-3-3 แล้วพอถึงนาทีที่ 59 ก็ปล่อยแลมตี้ลงมาแทนฟิกาโยโทมารีก่อนเขาจะมีบทบาทไม่น้อย ช่วยให้เชลซีพลิกกลับมาชนะ 2-1 แลมตี้พยายามเก็บอาการดีใจเอาไว้ ก่อนเปิดใจกับเชลซีทีวีด้วยความปลาบปลื้มว่ารู้สึกหัวใจพองโตอย่างมาก นี่คือโมเมนต์แห่งความทรงจำและช่วงเวลาที่ครอบครัวของพวกเขารอคอย ขณะเดียวกันแลมพาร์ดให้สัมภาษณ์ขอบคุณโจดี้มอริส โจเอ็ดเวิร์ดสองผู้ช่วยซึ่งดูแลทีมเยาวชน ช่วยแนะนำให้ใช้งานแลมตี้เพราะรู้จักดีมากๆตั้งแต่อยู่กับอะคาเดมี่แล้ว แลมถามย้ำกับผู้ช่วยทั้งสองก่อนได้รับคำมั่นเหมาะว่าไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น เด็กคนนี้ไม่ใช่แค่ฝีเท้าฉกาจอย่างเดียว แต่จิตใจยังแกร่ง พร้อมจะต่อสู้กับความกดดันได้สบาย ดังนั้นแรมตี้จึงได้รับข้อความในวันศุกร์ว่ามีชื่อในเกม มันไม่ใช่เกมธรรมดา แต่เป็นเกมพรีเมียร์ลีกที่จะต้องบุกไปเยือนเอมิเรตสเตเดียมของอาร์เซนอล ช่วงที่เห็นข้อความเขาอยู่กับเพื่อนและครอบครัว ไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียว วันเสาร์มาซ้อมด้วยความตื่นเต้น และเดินทางไปกับทีม แม้จะไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ลงเล่น แต่เมื่อฝันเป็นจริง ก็อยากจะหยิกตัวเองอย่างไม่อยากจะเชื่อ จากผลงานในเกมนั้นมีส่วนเหตุผลสำคัญทำให้ลัมพาร์ดอยากขยายสัญญากับแลมตี้ออกไป มีการตั้งโต๊ะเจรจาเกิดขึ้น แต่มันไม่ง่ายอย่างที่คิด แม้นักเตะจะปักหลักอยู่มาตั้งแต่ 8 ขวบ สิ่งสำคัญที่สุดคือการได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องต่างหาก เชลซียื่นข้อเสนอที่น่าพอใจ มีการปรับเงินรายได้เพิ่มขึ้นหลายเท่า แน่นอนแลมตี้ต้องชั่งใจอย่างหนัก จังหวะเดียวกันนั้น เกรแฮมพอตเตอร์ ผู้จัดการทีมไบรตันโทรมาหาเรื่อยๆ พร้อมให้คำมั่นสัญญาว่าแลมตี้จะได้ลงอย่างสม่ำเสมอ ไม่เหมือนอยู่เชลซี สักวันก็ต้องโดนปล่อยยืม แลมตี้เองก็รู้ดีว่าการก้าวขึ้นสู่ชุดใหญ่อย่างถาวรมันยากมาก มีแข้งดาวรุ่งมากมายต้องอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ แต่สุดท้ายก็ต้องล้มเหลว โดนปล่อยให้ทีมอื่นใช้งาน อยู่ไปก็ไร้ความหวัง เขาจึงเลือกไบรตันที่ยอมจ่าย 3 ล้านปอนด์ก่อนใช้เวลาไม่นานนักพิสูจน์ตัวเองพรีเมียร์ลีกผ่านไป 3 นัด แลมป์ตี้ถูกส่งลงครบพร้อมทำไป 2 แอสซิสต์ด้วยกัน มันเป็นการเริ่มต้นที่สวยงาม สายตาหลายคู่มองมาที่เขา หนึ่งในนั้นมีเกเรต เซาเกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษรวมอยู่ด้วย สำหรับแลมป์ตี้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เกิดขึ้นเร็วมาก และเขามั่นใจว่าตัดสินใจถูกต้องแล้ว